เนาะแล้วก็รายละเอียดส่วนอื่นก็จะมีอยู่ในคู่มือที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ syring drive ตัวนี้เขาบอกว่าเขาออกแบบมาสำหรับป้องกันการช็อตบางส่วนแล้วก็คือในส่วนของตัวซีลตัวอะไรพวกนี้พยายามจะให้มันแน่นหนากว่าเดิมเนาะเพราะที่ผ่านมาที่เราส่งซ่อมปัญหาเกิดจากการที่ว่า มีน้ำเข้าไปใน ในเครื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นยาฉีดเองเนาะ saline ปัสสาวะคนไข้หรือน้ำเกลือคือน้ำทุกชนิดแต่อันเนี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันมันจะไม่ช็อตเวลาจะใช้งานนะคะเขาจึงแนะนำว่าเวลาเราใช้ drip ให้คนไข้อะให้ใส่กระเป๋าที่เขาให้มากับอยู่ในกล่องนี้เนาะในในกล่องเนี้ยซึ่งกล่องเดิมเราก็มีนะเป็นไอ้ไอ้ที่ใสๆแต่เราไม่เคยใช้นี่เป็นกระเป๋าที่เขาแนะนำให้ใส่เนาะแล้วก็จะมี สายคล้องคออันนี้เวลาส่งคนไข้ไปตรวจไปอะไรเนาะหรือว่า ให้ญาติสะพายเวลาอุ้มเด็กเด็กร้อง เอ่อใช้แบตเตอรี่เป็นถ่าน ถ่าน สาม เอ เนาะจำนวนหกก้อนแล้วก็เขาบอกว่าใช้งานได้ประมาณหกสิบครั้ง ซึ่งอาจจะเปลืองนิดหน่อยไม่แนะนำให้ใช้ ถ่านรีชาร์จนะคะ ก็เวลาใส่ถ่านก็ใส่ปกติค่ะใส่เข้าไปตามตามที่รูปข้างในนี่เขาบอกนะทั้งหมดหก หกก้อน ปิดฝา อันนี้เป็นตัวสำหรับล็อก syringe ซึ่งมันจะดีกว่าเดิมก็คืออันเดิมเนี่ยจะเป็นเส้นใสๆเนาะฉีกขาดหักอะไรง่ายแต่อันเนี้ย จะมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นเวลาปรับก็ปรับเหมือนเราปรับสายเป้สะพายกระเป๋าอะไรของเรานี่แหละเนาะเวลาล็อกล็อก syringe ก็ ใส่นี้เนาะอันนี้สามารถใช้ได้กับ syringe ขนาดตั้งแต่ สิบซีซีจนถึงห้าสิบซีซีเนาะนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นตัวปรับเลื่อนเพื่อจะให้ล็อก syringe เวลากดให้วางนิ้วให้เต็ม เต็มปุ่มนี้นะคะเพราะว่าเพื่อป้องกันการหักถ้าเราเรากดตรงไปปลายเนี่ยจะเสี่ยงต่อการหักได้เนาะเวลากดให้กดเต็มนิ้วนะคะ นะเลื่อนเข้าไป อันนี้สมมติอันนี้เนาะ ก็ปลด แล้วก็นะ การวางก็จะวางคล้ายๆอันเดิมนะ วิธีวัดนะคะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างที่เราเคยใช้กับ syring drive ที่เรามีตัวเดิมเนาะก็วัดปริมาณสารละลายเหมือนเดิมแล้วก็คำนวณการ rate การ drip ตามนั้นนะคะ อ่า ใส่ให้ตรงแล้ว อาจจะติดขัดเล็กน้อยเพราะว่ายังไม่ได้ใช้เหมือนกันยังไม่ได้เริ่มใช้นะ <laughs> แล้วก็ล็อกไว้นะคะ ทีนี้การเปิดปิด ตัวนี้การเปิดปิดจะกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะคะ กดลงไปสองสองปุ่มพร้อมกัน อ่า เปิดค่ะ และทีนี้มันจะสะดวกกว่าอันเดิมตรงที่ว่าการปรับเรทสามารถใช้ปุ่มสองปุ่มนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มสูงสุดได้เก้าสิบเก้านะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มลดเนาะ ค่ะ ก็ลดตามนี้เราจะต้องการใช้เรทเท่าไหร่ก็ตามนี้ ถ้าจะเพิ่มจะลดเนาะ และทีนี้ปุ่มนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทให้เครื่องทำงาน นะแล้วก็กดปุ่มนี้ เครื่องก็จะทำงาน ค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเอ่อเวลามันมี alarm อะค่ะ มันจะอธิบายข้างหลังนี้เนาะ อ่าการ alarm ของเครื่อง อ่า ถ้าจำไม่ได้ก็มาดูข้างหลังนี้ เขาจะบอกว่า on off ก็คือสองปุ่มนี้พร้อมกันอ่าอันนี้คือการเพิ่ม rate ลด rate นะคะ แล้วก็ปุ่ม start ก็คือปุ่ม go นี่ แล้วก็ การใช้งานก็คล้ายๆอันเดิม ไม่มีอะไรแค่นี้ค่ะ แล้วก็เวลาปิดเครื่องก็ปิด นี่เนาะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ศึกษาจากคู่มือ ที่อยู่ในนี้ คู่มือเล่มนี้เนาะ